อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุก็นั่นคือเป็นอจินไตย เราไม่สามารถนึกคิดได้ นะเป็นของที่ไม่ควรคิดไม่คือคือเป็นบุญญาบารมีพระองค์ทรงอธิษฐานไว้ นะเมื่อ พระศาสนาของพระองค์ครบ ห้าพัน ปี บรมสารีริกธาตุนั้นจะมารวมกันอีกครั้งหนึ่งและนะจะทำลาย ระเบิด คือแตกไปไม่มี สิ้นสุด พระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะคือโคดมองค์ปัจจุบันนี้ที่เราได้ เคารพสักการะไหว้นับถือนี้คือเหตุการณ์เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วแต่ว่า เป็นวันที่ ถวายพระเพลิงพระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองคือในวันนี้ แต่ช่วงนี้ที่เราได้ยินข่าวข่าว พระภิกษุ สมมติว่าเป็นพระสงฆ์ ทำนะไม่ดีเสื่อมเสียพระพุทธศาสนาบางคนก็ นะท้อใจนะไม่อยากเข้าวัด นะเศร้าใจไม่อยากเข้าวัดไม่อยากทำบุญ นะที่จริง ศรัทธา ของเรายังไม่มั่นคงก็หวั่นไหวไปตามแต่มันก็น่าจะ หวั่นไหวบ้างน่าจะเศร้าใจพระพุทธเป็นพระเจ้าพระสงฆ์เป็นถึงพระรา พระราชาคณะเป็นพระเจ้าคณะภาคเป็นเจ้าอาวาสวัดใหญ่วัดโตแต่พระพุทธเสื่อมเสียนะ ทำให้วงการสงฆ์สะเทือนหรือว่าสะเทือนก็ได้นะถ้าจิตใจของเราไม่มั่นคงศรัทธาของเราไม่มั่นคงในพุทธศาสนาก็หวั่นไหวไปตาม นะเพราะว่าเรายังเป็นปุถุชนยัง เพราะฉะนั้นที่เราได้ มาให้ทาน รักษาศีลเจริญโดยเฉพาะเจริญสมาธิภาวนาเพื่อให้เกิดศรัทธา มันมั่นคงนะมั่นคงในพระรัตนตรัยนะไม่ได้ถือบุคคลนั้นคือเป็นส่วนของบุคคลที่ประกอบกระทำแต่ที่เรากราบพระพุทธเจ้า กราบพระธรรมคือพระธรรมวินัยและกราบพระอริยสงฆ์คือท่านผู้ พ้น จากโลกนี้ไปแล้วเป็นพระอริยะเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์นั่นคือที่เรากราบ นะเราที่เรานึกในใจกราบที่หนึ่งกราบพระพุทธครั้งที่สองกราบพระธรรมกราบที่สามกราบพระอริยสงฆ์ไม่ใช่กราบ ภิกษุนะกราบอริยสงฆ์เนี่ย ถ้าเรานะ ไม่ศรัทธายังไม่มั่นคงก็หวั่นไหวเป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่ในคำอดีตนะสุภพุทธพุทธินะเป็นขอทาน นะขอทานนะวันนั้นเป็นวันธรรมสวนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมประชุมรวมฟังธรรมกันนะสุภพุทธพุทธินะเป็นโรงเรือนก็ไปอยู่ข้างหลัง ของพุทธบริษัทนะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าและก็ถึงธรรมและเป็นพระโสดาบันนะ อริยบุคคลมีจิตใจมั่นคงในพระ รัตนตรัยนะก็กล่าวถึงพระพุทธเจ้ากล่าวถึงพระธรรมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งก็คือมีความมั่นใจมั่นคงในพระรัตนตรัยแล้ว นะท้าวสักกะเทวราชนะได้ยิน สุภาพุทธกุฏิ นะกล่าวแบบนั้นนะร้องเพลงออกมาจากนะวัดพระเจตวันออก พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังเราก็เลยอยากจะทดลองว่านะมั่นคงในพระรัตนตรัยจริงไหมก็เลยเอาเงิน นะเอาเงินไปจ้าง จ้างให้สุภาพุทธกุฏินั้นไม่ให้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเพิ่มเงินขึ้นนะตั้งแต่กหาปณะหนึ่งบาทร้อยบาทร้อยกหาปณะนะพันกหาปณะนะ สุภพุทธพุทธิก็เลยย้อนถามว่า ท่านเป็นใครนะจึง มาจ้างเราให้เลิกนับถือพระรัตนตรัยนี้เราเป็นเทวดานะ สุภพุทธพุทธิก็ด่าด่าท้าวสักกะว่าเทวดาชาติชั่วนะเทวดาชาติชั่วตามตามศัพท์ที่ท่านแปลนะ เอามาแปลในธรรมบท เทวดาชาติชั่วตกหลีกไปนะเราจะนับถือถึงเราจะอดตายในวันนี้เราไม่ได้กินอะไรนะมีความอิ่มปิติในใจนะคือที่เรารับประทานอาหารนั่นคืออาหารภายนอกอาหารเป็นที่เราเป็นคำคำนั้นคืออาหารเราเลี้ยงร่างกายแต่ว่า อาหารภายในจิตใจก็คือมีปิตินะมีกำลังนะ กำลัง คือความอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจนะมันไม่อยาก ข้าวไม่อยากน้ำนะคือความเป็นอาหารสัมมโนสังเกตนาหารอาหารที่หล่อเลี้ยงจิตใจนะเมื่อจิตใจดีแล้วนะ ร่างกายภายนอกก็มีกำลังเหมือนคนป่วยคนเจ็บนะที่ ป่วยเจ็บถ้าไม่มีกำลังใจสู้ห่อเหี่ยวนะก็ โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สามารถสู้นั่นได้นะแม้แต่ อนาถบิณฑิกะแม้แต่พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารที่ ถูกพระเจ้าอชาตศัตรูนะกีดพระบาทที่ว่านะ ทำมาทุกฆาตคือ ฆ่าพระบิดาปกพระชนพระบิดาของพระองค์นะนะ ทีแรกก็ มเหสีของพระองค์ก็เอาข้าวเอาน้ำไปส่งแต่ว่าสุดท้ายนะพระเจ้าเจ้าศัตรูท่านรู้ นะท่านก็ ห้าม มเหสีเข้าไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมและสุดท้ายพระองค์ก็นะ เอา สมาธิในเป็นเครื่องอยู่ก็คือมโนสัญเจตนาหารเอาความอิ่มใจ ที่ ในการนั่งสมาธิในการเจริญในการเดินจงกรมนะคือหันหน้าไปทาง เขาคิชฌกูฏนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่แล้วก็เดินจงกรมกลับไปกลับมาเอา มโนสัญเจตนาคือเอาปิติเครื่องอิ่มใจหล่อเลี้ยงร่างกายนะร่างกายไม่ได้รับประทานอาหารก็อยู่ได้หลายวัน นะเจ้าอชาตศัตรูก็สงสัยทำไมอดอาหารแล้วก็ยังไม่ ยังไม่ได้สวรรคตนะสุดท้ายก็เอา นะสั่งจังกระบบเอา มีดไปตีพระบาทของพระองค์ไม่ให้พระองค์เดินจงกรมสุดท้ายพระองค์ก็จึงพระชนม์นี่คือ การที่ สุภาพุทธบุตรีนะนะไม่กินอาหารวันไหนก็ไม่ตายเพราะว่าความอิ่มอกอิ่มใจนะนะสุดท้ายเทวดาก็ยอมนะยอมสุภาพุทธบุตรีว่ามีจิตใจมั่นคงนะในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะแม้แต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีตามประวัตินะท่านให้ทานนะท่านเป็นพระบุคคลชั้นโสดาบันมีจิตใจมั่นคงยินดีในการให้ทานนะ ในเช้าก็ นะทำบุญตักบาตรนะ บ่าย ก็เอาน้ำปานะไปถวายเย็นก็นะไปฟังเทศน์ฟังธรรมนะอย่างนี้เป็นประจำกับนางวิสาขาสุดท้ายนะท่านให้ทานจนนะจนเงินหมดนะจน ก็เป็นเศรษฐีเงินหมดนะเงินหมด นะ มีเทวดา ที่อาศัยอยู่ในบ้านของเศรษฐีนั้นในบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนะ เมื่อ ครั้งที่เศรษฐีนะยังเป็นเศรษฐีมีพระ สัมมาสัมพุทธเจ้ายสงสาวกนะเดินเข้าเดินออกบ้านนั้นก็ไม่กล้าที่จะไปพูดกับนะเศรษฐีสุดท้ายเศรษฐียากจนนะถวายทานก็ มีแค่ ข้าวกับน้ำผักดองนะที่ถวายนะถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายพระสงฆ์นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถึงทาน นะ ของนั้นเราตั้งใจให้ทานแล้วทานนั้นก็ชื่อว่าเป็นทานอันประเสริฐนะไม่ได้ว่าเป็นทานอันเศร้าหมองนะเหมือนเราได้ได้อะไรมาที่เราได้มาให้ทานมาใส่บาตรมาถวายพระเจ้าพระสงฆ์อย่าว่าในจำใจว่าเป็นอาหารไม่ดีแต่ที่จริงเราตั้งใจทำแล้วจากจิตใจของเราทานนั้นก็เป็นทานอันประเสริฐได้เช่นเดียวกัน เทวดา ไปบอกเศรษฐีว่าท่านยากจนเพราะท่านได้ให้ทานนั่นแหละนะให้เลิกนับถือ นะพระรัตนตรัยเสียนับถือพระพุทธเจ้าเลิกนับถือพระธรรมเลิกนับถือพระสงฆ์ไม่ทำบุญใส่บาตรนะ นะพระ อนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ชี้หน้าเทวดาไล่ ไล่เทวดาให้หนีออกจากบ้านนะพระอริยบุคคลพูดนะคำไหนคำนั้นนะ เทวดาไม่สามารถที่จะอยู่บ้าน นะบ้านเศรษฐีนั้นได้ก็ไปหา เทวดาที่รักษาบ้านเมืองว่านะได้ทำผิดอย่างนี้แล้วทำอย่างไรจะเข้าไปอยู่อาศัยที่ บ้านของเศรษฐีได้อีกนะ ก็ พ้นวิสัยที่จะสามารถช่วยได้นะบอกให้ไปหาท้าวสักกะ บอกไปหาท้าวเทวเทวจตุโลกบาลทั้งสี่ไปหาท้าวนะไปหานะท้าวสักกะเทวราชนะท้าวสักกะเทวราชก็เลยให้อุบายว่า นะเศรษฐีนั้น นะเคย มี เจ้าหนี้มายืมมาเคยมีลูกหนี้มายืมทรัพย์สินเงินทองนะตั้งสิบแปดโกดนะแต่ว่านะลูกหนี้เหล่านั้นไม่เอาเงินนะมาคืนให้เจ้าเป็นนายเสมียนนะเป็นคนไปทวงเงินให้เศรษฐีและนะเอาเงินกลับมานะ ที่บ้านของเศรษฐีนะให้ห้องที่เก็บเงินของเศรษฐีให้บ้านมันพอและเงินที่ มันเขาฝังไว้ในแผ่นดินนะถูกน้ำเซาะไปในแม่น้ำพัดไปตามแม่น้ำเจ้าก็จงเอาเก็บรวบรวมทรัพย์นั้นที่ไม่มีเจ้าของนะเอาไป ให้เศรษฐีและสุดท้ายนะเทวดา ก็ทำตามนั้นและ นะ มาแต่งตัวให้เห็นให้ ปรากฏตัวให้เศรษฐอนาถบิณฑิกาเศรษฐีได้เห็นตัวและนะมาขอขมาลาโทษว่าได้ทำ แบบนี้แล้วนะ หลังจากนั้นอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็นำเทวดานี้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าได้ตรัสพระธรรม นะสั่งสอนอนาถบิณฑิกเศรษฐีและเทวดานั้นเทวดานั้นก็เป็นพระโสดาบันบุคคลในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นที่ เราที่ท่านได้เล่ามาในธรรมบทต่างๆว่าเมื่อเรามีศรัทธา ในมันศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัยแล้วก็คือศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มั่นใจในในทานในศีลในภาวนาของเราว่า เมื่อเราทำไปแล้วย่อมได้ผลย่อมได้อานิสงส์เราติดตามตัวไปแม้แต่ ศีลที่เรารักษานั้นถ้าเราทำผิดไปมันก็เผาลนจิตใจของเราเมื่อเราเป็นผู้มีศีลแล้วย่อมมีความชุ่มชื่นเบิกบานใจและการเจริญสมาธิจึงเป็นหนทางแห่งการที่จะนำพาเราให้พ้นทุกข์ก็คือ มรรค นั่นเองก็เป็นหนทางว่าได้เมื่อเราปฏิบัติตามแล้วทำให้เกิดสมาธินะ ต้องเราต้องพิสูจน์เองว่ามันเป็นสมาธิเป็นอย่างไรต้องพิสูจน์เองว่านะเป็นหนทางจิตอย่างไรนะเมื่อเราจิตใจเป็นสมาธิจิตใจนะ จิตใจสว่างสะอาดสงบนะเป็นอันเดียวกันกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วมั่นคงในพระรัตนตรัยนั้น ในขณะนั้นเราย่อมเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัยมั่นคงในทานในศีลในภาวนาที่เราประกอบมาว่าได้รับผลจริงและเป็นหนทางที่จะดับทุกข์ได้จริงว่าฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะในวันพระวันนี้ ต่อไปตั้งใจรับพร